ยายแววมีเมนูมานำเสนอเด้อค่ะ แกงผักขะหรือผักชะอม ใส่เห็ดขอนขาวจ้ะ ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ไข่มดส้มจ้ะ จะมีน้ำพริกเนาะ เครื่องปรุง อีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นผัดหน่อไม้ฝรั่งจ้ะ มะเขือส้ม มะพริก ผัดใส่กุ้งกับหมูเด้อค่ะ หน่อไม้ฝรั่งยอดอ้วนอ้วน ยายแววเด้อค่ะ ง่ายๆ ทำกับข้าวแบบง่ายๆ นะวันนี้ ยายแววบ่ใส่หอมเจียวเด้อจ้ะ เพราะหอมเจียวมีแล้ว หอมสามชั้นลงไปเลยค่ะ น้ำเจียวจ้ะ สามชั้นสุกแล้วก็ใส่กุ้งนะ กุ้งสุกก็ยาก ปรุงรสเลยค่ะ ผงปรุงรส ชูรสนิดนึง น้ำปลานำเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวจ้ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงแล้วก็จะเอามะเขือส้ม พริก หน่อไม้ฝรั่งลงไปพร้อมกันเลยจ้ะ บ่ต้องผัดโดนนะคะ หน้าฝรั่ง ใส่น้ำมันหอยสุดท้าย จะได้อร่อยอร่อย โอเค นี่ก็ผัดพอสุกก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ากินมาก เฮ็ดแกงเห็ดต่อเด้อจ้า น้ำเดือดแล้ว ใส่คะนอลงไปเลยค่ะ น้ำพริกแกง น้ำพริกแกงยายแววจะตำไว้ น้ำพริกแกง ใส่ผงชูรส ปรุงเครื่องไปโลดจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ น้ำพริกแกงละลายแล้วก็จะ แกงละลายแล้ว เดือดแล้ว แล้วก็จะใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ เห็ดขอนขาวพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ดอกใหญ่อ่อนเหมาะขนาด ใส่เห็ดลงไปแล้วก็รอให้เห็ดสุกสักแป๊บนึงจ้ะ ลงดอกมัน ดอกเห็ด หม้อเดือดแล้วยายแววจะใส่ไข่ลงไปจ้ะ สูตรนี้ไผสิเอาไปใส่ไปแกงกินก็แซ่บเด้อค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ใส่ผักชะอม ผักขา ผักเว้าม่วนจ้ะ ใส่ลงไปเลย เก็บบ่เบิดเลยเนาะ ยอดยาวๆ ผักขาเฮาเอง ใส่ผักขาลงไปแล้วจะใส่นางเอกของเรื่องจ้ะ มดตะแดง ได้จ้ะ รับรองแซ่บ แกงผักขานี่บ่ต้องใส่ผักอีตู่แล้ว เพราะว่าใส่ได้ก็บ่มีกลิ่น แค่นี้ก็กินได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ กินข้าว อีกก่อน แกงไข่มดแดง ใส่ผักขา ใส่เห็ด ผักขานี่ ผักขาอยู่สวนนะจ๊ะ ที่ยายแววปลูกไว้ ฮ้อนพี่น้อง ฮ้อน ปลดออกมาใหม่ๆ สุดยอด แกงผักขานี่นัวเด้อ หน่อไม้ฝรั่ง หน่อไม้ฝรั่งยายแววโลกออก มันขึ้นโคนจ้ะ นี่ซื้อเพิ่น เที่ยบ่ได้ซื้อกินหรอก แซ่บหวาน อันนี้ยำชิ้นนะ ยำเนื้อ มาเด้อค่ะ FC ทุกผู้ทุกคน แต่ทางต่างประเทศ ไปกินผักขานี่ได้แล้ว จ้ะ สุดยอดเลย สุดยอดความนัว สุดยอดความนัวความแซ่บ แกงผัก ครั้งแรกของปีจ้ะ แกงผักขาใส่มดส้ม ใส่ไข่มดส้ม ไข่มดส้มหรือไข่มดแดงที่เดียว คนเหนือฮ้องมดส้ม คนอีสานเอิ้นมดแดง คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า ช่องยายแวว channel ค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย